สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดกระดออูกอดูเพราะผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดออูกอดู
ใช่
นะผมจริงมันก็
เว้งวักได้เหี้ยมาก
<laughs> เราคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ให้มาเปลี่ยนชุดขอให้เขาถ่ายเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ต้องรู้ว่าเป็นที่ไหน
อืม
มันมีทั่วไปนะเขียนว่าจัดกระดูกก็จะมีขึ้นทั่วไปใครที่อยากลองจัดก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปหาเอานะครับผม
อ่า เออ แน่นอนนะครับว่าถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่า
ไม่จ่าย แต่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาชุดมาใส่นี่
ก็ถ้าใครจะเข้ากลุ่มก็เข้ามานะครับ เพราะว่าจะเป็นฉากที่ปาร์คเปลี่ยนชุดนะ
ไม่เอา
ที่สร้างกลุ่ม ID Line ไง
ไม่เอาเปลี่ยนตรงนั้น
เก็บตังค์เพิ่ม
ได้ ตอนปวดหลัง โอ้ย
ปะ
ฮะพี่เป๊ก โคตรน่ากลัวมุมเนี่ย น่ากลัวจริงๆอ่ะ
หรือจะเป็นมุมนี้ทุกคน
พี่เป๊ก ไอ้บ้าเอ๋ย
รอข้างนอกแล้ว
เขาบอกว่าอันนี้เขาเรียกเก้าอี้อะไรนะเก้าอี้สัก
ไม่เอาไม่ถ่าย
สีเสื้อเกลียดมาก
ตัดออกด้วยนะ
อ๋อทำไมต้องเอาสีเสื้อเป็นสีนี้วะเสื้อ
พี่เขาหยิบให้เองก็เลยแบบเขาคงรู้มั้งว่ามีแฟนชื่อกรีน
ปวดหลังล่างไม่ร้าวอยู่กับที่นะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเป็นมานานแค่ไหน
ถ้าเกิดเรื่องหลังผมชอบให้พี่มานวดให้บอกว่าปวดหลังอะไรเงี้ย
โอเคตรงตอบคำถามยัง
ตอบแล้วครับ งงเลย งงหมอ
งงอะไรอ่ะ เป็นมานานแค่ไหน
อ๋อ
3 ถึง 4 ปีครับ
เออเนี่ยคำตอบ ตอนแรกตอบแล้วให้พี่นวดฉันจะรู้ไม่ได้เป็นมา3 ปี 4 ปีเออให้เลือกตัวเลขสิจะเอา3หรือเอา4
ใช่ใช่ เอาสี่ครับผมนานแล้ว
นั้นนานแล้วให้ถึง5ก็ได้
ผม
นอกจากนี้มีปวดอะไรครับ
อืมไม่มีนะครับมีแค่เคยหัวเข่าอยู่แต่ตอนนี้ก็
เห็นไหมคนภาษาไทยนะไม่มีครับแต่เคยปวดเข่า ตลกว่า
มีครับมี
นี่มีอะไร
มีเป็นหัวเข่า
คอบ่าไม่ปวดหรอคอบ่า
อืมไม่มีครับ
ไม่เป็น
มันก็เรียกว่าตึง
ตึงปวดตึงรำคาญใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละ
อ๋ออันนี้คือเรื่องอาการที่หมอบอกว่าเป็น
เออ ใช่ใช่ใช่โอเค
ตอบมันก็ตรงคำถาม
สะบักแบ่งไม้ซ้ายขวา
สะบักคืออะไรก่อนนะหมอ
สะบัก
หัวเข่าไง
อ๋อ
เอาไปกันใหญ่แล้วพวกเธอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วอันนี้ไม่ได้เรียกว่าสมัครเหรอครับ
นั่นเรียกสะบัก
อ้าว
เอา
แล้วสมัครคืออะไรอ่ะ
นี่ คือสะบักนี่
อ๋อ
สะบัก
ผมนึกว่าที่หัวเข่าหรือว่าสะบัก
อะไรคอบ่าสะบักนะนี่
อ๋อ
โลกก็ปีแบบนี้กันนะโลกก็ปีแบบนี้กันนะโลกก็ปีแบบนี้กันนะ เป็นมานานแค่ไหน
4 ปีครับ เขาเรียกไม่ใช่
ต่อไปจะสวดให้นะ
เออเชื่อ
อืม โอเคเราเป็นคนที่นั่งเอียงข้างไหนมากกว่ากัน
เออ
เอียงซ้ายกับเอียงขวาเนี่ย
ซ้ายใช่ไหมน่าจะซ้ายหรือเปล่า
สอบตกนะ
อ๋อเหรอ
นี่บอกใบ้อยู่
ขวาครับ
ใช่
หมอมือตีไว้ผมก็ออกตายแล้วแหละ
ใบ้นานแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ดูอันนี้เป็นลำอันนี้ข้างซ้ายนี่เป็นลำก้อนใหญ่ๆเพราะข้างนี้เราไม่ได้ออกแรงแต่ข้างนี้ถูกดึงตัวอย่างแรงก็เลยหนักตัวนี้นี่เป็นก้อนๆเนี่ยตึก ตึก น้อยกว่าเห็นไหมล่ะ
ผมบอกมันโคตรหนักเลย
ใช่ป่ะ เฮ้ยอันนี้ไตเติ้ลนิดเดียว
โอ้
นิดเดียวคลาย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 อย่าเกรงตัวเรารู้สึกว่าไปซ้ายแต่ความจริงเทน้ำหนักลง
อ๋อ
ขวาอันนี้ตึงไหม
อ๋อ
ใช่ป่ะ ทำไมถึงตึงตึงเพราะว่าเราเบี่ยงนี้เป็นประจำ
อ๋อ
แล้วอันนี้ไม่เป็นเห็นไหมป่ะ
เออ น้อยมากครับ
น้อยมากก็ดูสิว่าตัวมันเบี่ยงไปทางนั้นอันนี้เลยตึง
อ๋อ
อันนี้เลยไม่ตึงตึงไหม
อ๋อ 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 อ๋ออุ้ย
ใช่ป่ะ ไอ้ตก3 ทีแล้วยอมแพ้นะ นอนหงาย คลายนะ ฐานคอขวาฐานคอขวาตึงกว่านะชอบนอนตะแคงขวาป่ะล่ะ
ใช่ครับ
มันฟ้องหมอรู้เลยไง
อ๋อ
โอเคเป็นนวดก่อนเดี๋ยวขึ้นมารักษา
ได้ครับ
เชิญค่ะลุกนั่งเลยค่ะ
เป็นหมอเขารู้หมดเลยทุกคน
อืมไม่งั้นหมอจะเป็นหมอหรอ <laughs> อีนี่
หมอเขารู้นะกล้องวงจรปิดบ้านเราอะ หมอดูอยู่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวนวดเสร็จแล้วค่อยมารักษา
ขอบคุณครับ อันนี้คือทำอะไรต่อนะ
นวดต่อ
อ๋อนวดต่อ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการนวดคลายกล้ามเนื้อนะคะ
ได้ครับผม
อันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ไหวไหมคะ
ดูสภาพหัว
นี่คือนวดแล้วทุกคน โคตรดี อันนี้คือแค่นวดใจนะ
ดี
ยังไม่ได้แบบไปหาหมอหรือจัดกระดูกนะ อันนี้คือแบบนวดคลาย เขาบอกว่าหลังซ้ายปะมีปัญหา เขาก็เน้นเฉพาะแบบที่เรามีปัญหาจริงๆอะไร
อืม อืม
ดีจัด มีปักล็อกอยู่คนเดียว
เหรอ
<laughs> โอ้ย
เออดีแล้ว
โอ้ย
อย่าเกรงนะอย่าเกรงปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยมันเอียงออกทางซ้ายเราก็จะดันเปิดตรงนี้มันกว้างหน่อย โอเค จะออกยาวผ่อนคลายผ่อน จับนี่ไว้อย่าเกรง รอยดำๆเนี่ยเป็นเพราะเขาชอบนั่งถลายคน แยกลึก หายใจออกยาว ได้ค่ะ
สุดยอด
ได้ค่ะเดี๋ยวจะยืดออกมานะหายใจลึก หายใจออกยาวยาวยาว อย่าเกร็ง นอนหงาย
โอ้ย โอ้ย
นอนหงาย
ดังกรอบเลยอะดังกรอบเลยปะ
นอนหงายนอนหงายนอนหงาย
เฮ้ยแต่ก็ยังฟิน
หายใจลึก คลายออก หายใจลึก คลายออก โล่งไหม
ชื่อช่อง
ปาร์ค
มาโลดี้ครับไม่ใช่ใช่
มา โลเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อมาโลดี้
มาโลดี้ โอ้ย แต่ก็หมดทุกส่วนอะ
เออ
โอ้ย
ได้ยินดีก็ไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ผมได้ยินทุกก๊อกของตัวเอง <laughs> มันอยู่หลังหัวกันเนี่ยอ๋อ
โอเค
หมอบอกว่าผมเอลดีทุกคน
ใช่ ฝึกแต่เอวนี่แหละ
โอ้โหเขาตรงนิ้ว
โอ้โห
คอ อ๋อ
ข้อเท้าก็เคยเคลื่อนนะ
อุ้ย ไม่ใช่ผมเคยข้อเท้าแตก
ใช่
คลายนะอย่าเกร็งนะ อย่าเกร็งนะเดี๋ยวเอาใส่ส้นหน่อย
โอ้
โอเคเอาโอเคลุกขึ้นนั่ง หันฝั่งนั้น เดินสบายแล้วลองเดินดูดิมันลงได้เต็มเท้า เดินหนักเดินไม่ดิลงได้เต็มเท้าง่ายขึ้น
อุ้ย
เอาชี้ไปข้างหน้าชี้ไปข้างหน้า ว่าไปหลังสุดไกลสุด ดีมากโอเคเยี่ยมครั้งนี้ ว่าไปหลังสุดไกลสุด มันดีแล้วนะไหลก็ดีอยู่แล้วเห็นหน้าตาดี ทำให้อีกรอบนึง ใช่ใช่อย่าเก่งปล่อย ปล่อย โอเค ชี้ใหม่ชี้ใหม่ชี้ใหม่ต่อให้ไกลแล้วเมื่อกี้ทีละข้างว่าไปใหม่
โอ้
อ่ะเสร็จแล้วไป โอเคครับเรียบร้อยครับ
หมอขอบคุณคร
ยินดีคัรับยินดีครับยินดีครับ
บ
จริง
เออ
เป็ดมันต้องมาแล้วแหละ
ใช่พี่ต้องหาคิวให้ได้
เขารู้ด้วยว่าปะข้อเท้าแตกเขาไม่ได้เขียนไป
เออ อีนี่ก็ถามว่าหมอรู้ได้ไงหมอรู้ได้ไงอ้าวก็เขาเป็นหมอไง เห็นไหมใช่ไหมเหมือนมึงตอบเหมือนกูเลย
จับได้ไงอ่ะ
เขาเป็นหมอไง
ไม่โคตรเก่งเลยอะเก่งจัดเลยอ่ะ
เออเขาจะไม่รู้ได้ไงเขาเป็นหมอไงไม่งั้นเขาจะเป็นหมอเหรอ
เอามาคุมทุกคนอันนี้ผมน่าจะประมาณ 2,500 2,500แต่คือไปตรวจก่อนตรวจเสร็จเราระบุได้จุดที่บกพร่อง
อืม อืม เอาจริงอะแค่นวดก็คุ้มแล้วอะ
ไปนวดชั่วโมงหนึ่งและเน้นเฉพาะจุดที่เรามีปัญหาทุกคน
อืม อืมเขาบอกที่นี่ไม่ใช่นวดเหมือนทั่วไปคือเหมือนกับนวด
ใช่ แล้วก็เข้าไปกายภาพบำบัดแล้วก็ออกไปรักษา
เออ
จนทุกคนที่
พี่รู้สึกว่าแบบน่ารักที่สุดคือหมอ
โล่ง ใช่หมอกันเองมากหมอกันเองมาก
กันเองมากทำให้เราแบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรแล้วแบบ
โอเคทุกคนวันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแแชร์ช่อง Parkmalody ช่อง pexguylife ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 